พระธาตุนารายณ์เจงเวง ปัจจุบันตั้งอยู่ในวัดพระธาตุนารายณ์เจงเวง ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่ง คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนคร ตามตำนานอุรังคธาตุกล่าวถึงโบราณสถานแห่งนี้ว่า เมื่อครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธ์สู่ปรินิพพาน พระมหากัสสปเถระได้นำอุรังคธาตุเดินทางมา เพื่อที่จะนำไปบรรจุไว้ที่ภูกำพร้า เมื่อถึงเมืองหนองหานหลวง พระยาสุวรรณภิงคาระและพระมเหสี ได้ให้บริวารแข่งขันกันสร้างพระธาตุไว้ เพื่อรอบรรจุพระอุรังคธาตุ ฝ่ายชายไปสร้างที่ดอยคูหา ส่วนฝ่ายหญิงสร้างไว้ที่สวนอุทยานเจงเวง ใครที่สร้างเสร็จก่อนให้บรรจุพระธาตุไว้ที่แห่งนั้น เมื่อพระมหากัสสปเถระเดินทางมาถึงเมืองหนองหานหลวง จึงพากันทูลขอแบ่งพระอุรังคธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระมหากัสสปเถระไม่อนุญาต เพราะต้องนำไปบรรจุไว้ที่ภูกำพร้าตามที่พระพุทธเจ้าได้สั่งความเอาไว้ เพื่อไม่ให้เสียศรัทธา พระมหากัสสปเถระจึงได้ให้พระอรหันต์รูปหนึ่ง เดินทางกลับไปเอาพระอังคารธาตุจากที่ถวายเพลิงพระศพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบรรจุไว้แทน จึงได้นำพระธาตุนั้นมาบรรจุไว้ที่ของฝ่ายหญิง ซึ่งสร้างเสร็จก่อน และได้ตั้งชื่อตามชื่อของพระมเหสีของพระยาพิงคาระ คือพระนางเจ้าจรวยเจงเวง ว่าพระธาตุนารายณ์เจงเวง จนถึงปัจจุบัน